สวัสดีครับ สวัสดีครับตังๆเดี๋ยวนี้สองทุ่มครึ่ง อันนี้ เพื่อนตังๆนะครับนี่ดิ ดินอนอยู่นี่นะนอนน้ำข้นนี่นะนี่ดิเพื่อนเพื่อน นี่นะนอน สามทุ่มตื่นเจ็ดโมงคือกันกับคนนี่เด้หกโมงเจ็ดโมงหมดเด้ เด้อให้เบิ่ง เนี่ยเฮือนคือคนนี่แหละ ตอนนี้ เริ่มสีซึมแล้วนี่สองทุ่มครึ่งเริ่มสีซึมแล้วเนี่ย เบิ่งอาการแล้วสิง่วงแล้วจักหน่อยก็เอาเขานอนได้นี่ เบิ่งเด้อ สวัสดีครับตอน กลางคืนตัง สวัสดีครับครับสวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยดิ สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยลูก กดไลค์กดแชร์ให้ตังๆด้วยนะครับ กดให้ตังๆจอมซนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ เอาภาพน่ารักตังๆให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งเด้อ เข้าแล้วครับเข้าแล้วยืนแล้วไปยืนแล้วอยากอยากนอนเลยเบิ่งส่งเลย ยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว กับไม้แขวนเสื้อนี่มักขนาดเลยครับกัดจนเหี่ยนหมดเด้ ไม้แขวนเสื้อนี่ที่ว่า แขวนไว้นี่โอ้กองเอเล่เหลือแต่เหล็กอะกัดจนจนเหี่ยนเด้ นกแก้วนี่ เข็ดแขวเด้ มักกัดมักแทะเด้ ไม้แขวนเสื้อนี่ว่ามันกองเอเล่หมดแล้วครับไม้แขวนเสื้อนี่ บ่ต้องเว้าถึงไม้แขวนเสื้อนี่ กัดจนกองเอเล่สินหมดแล้ว ตอนนี้แล้วไปแล้วไปอยู่ไปอยู่ในมุงใกล้มุงนอนแล้ว เด้อนี่เด้อ ไปสิเล่นก่อนนะครับนี่ นี่หมอนอน มาแล้วครับ จอแล้วครับจอแล้วใกล้เวลาสามทุ่มแล้วจอแล้วสิเขานอนแล้ว นี่ละเฮือนคอนโด คอนโดต่างๆ ก่อนสินอนได้โอ้ยกัดจนมุนเบิดเลยครับพูด นอนน้ำข้น กินคือคนนี่แหละกินก็กินน้ำกันกับคนพูดนะ ทักทายลุงป้าเอาอาหน่อยลูก ตังอยากนอนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกใกล้อยากนอนนี่ได้เขาวนเวียนเขาจะนั่นนั่นนี่นี่ได้หมองนอนนี่เด้ สวัสดีครับเลย กดไลค์กดแชร์ให้ตังๆด้วยนะครับ สวัสดีครับไปเลยครับผมบ้าน